ช่วงวิกฤต ช่วงที่กำลังเติบโตช่วงวิกฤตเนี่ยเวลาเราซื้อสินทรัพย์นะ ไปซื้อตอนที่มันล้มอ่ะ ซื้อที่มีข่าวลบๆคนจะแห่ขายคนส่วนใหญ่จะตก ตื่นตระหนกตกใจ ขายรีบขาย พอมีคนขายเยอะๆเหมือนเหมือนเราขายไปตลาดอ่ะ ถ้าคนมันแห่กันขายของอ่ะ ของของแบบ เหมือนกันนะ ต่างคนแม่ค้ามีอยู่อ่าอยู่ยี่สิบรายอ่ะ มีสินค้าเหมือนกันหมดเลยตกใจแห่กันขายนะใช่ไหมเขาก็ต้องกดราคาลงขายก็แข่งขายให้ถูกอ่ะมันก็จะขายถูกเออขายขาย ถูกแล้วก็จะนั่นแหละ โอกาสมันจะมีอย่างเงี้ยมันคล้ายเหมือนเราไปตลาดนี่แหละ เออเริ่มวิกฤตคนจะตกใจจะแห่ขายคนส่วนใหญ่ก็จะแห่ขายนะ สินทรัพย์มันเลยแห่กันขายแย่งกันขายอ่ะ เราไปซื้อตอนนั้นอ่ะเออไปซื้อตอนนั้นจะถูก พอซื้อตอนนั้นถูกปุ๊บซื้อเก็บไว้ เออไปเก็บไว้ขายตอนที่มันกำลังจะเติบโตอีกรอบหนึ่งเขาเรียก มีจังหวะเข้าซื้อ จังหวะออกเนี่ยสำคัญ ถ้าเรารู้จังหวะ อย่างเนี้ย สร้างความร่ำรวยได้ พวกเศรษฐีในในตลาดทุนในตลาดหุ้นเขาเล่นอย่างนี้เลย เล่นเป็นรอบ รอบหนึ่งประมาณสิบปีเนี่ยเออเห็นไหม เหตุการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ย มีเศรษฐีขึ้นเมืองไทยอีกหลายท่านนะท่านรู้ยัง ช่วงวิกฤตเนี่ยจะเกิดเศรษฐีขึ้น จะเกิดเศรษฐีใหม่นะหน้าใหม่เลยนะหน้าใหม่เพิ่มขึ้น เศรษฐีมันจะเกิดตอนที่นี่แหละตอนเศรษฐกิจมันวูบนี่แหละตอนเกิดวิกฤตนี่แหละ เขาจะไปขายตอนที่มันแพงๆและกลับไปซื้อตอนที่มันถูก ไอตอนมันซื้อถูกนี่แหละ นั่นแหละใครสามารถครอบครอง ทรัพย์สิน ช่วงนั้นน่ะ มาก ผ่านไปสักสามปีเขาจะเป็นเศรษฐีทันทีเลย เอาง่ายๆเลย จำได้ปีห้าสองแฮมเบอร์เกอร์สี่ใช่ไหม บ้านเราเจอน้ำท่วมปีห้าสี่นะ ใครไปซื้อหุ้นของ เอ โอ ที ตอนที่น้ำท่วมสนามบินดอนเมืองจำได้ไหม ใครใครรู้ว่าตอนนั้นที่น้ำท่วมสนามบินดอนเมืองอ่ะ เห็นเครื่องบินจมอยู่ในน้ำเห็นไหม จมอยู่ในน้ำเห็นไหม เออตอนตอนนั้นนะ ใครไปซื้อหุ้น เอ โอ ที ตอนนั้นโอ้โหรวยเลยนี่ รวยมหาศาลวันเนี้ยเขาจะรวยมหาศาลเลยเห็นไหม เมื่อไหร่มีเกิดวิกฤต เราจะมีสินค้าที่ราคาถูกตอนนั้นไปซื้อซื้อเสร็จไหม อดทนถือไประยะหนึ่งไม่เกินห้าปี นี่คือคนเล่น พอปีห้าสี่น้ำท่วมหุ้นตก หุ้นตกปุ๊บคนก็แห่ขายนี่น้ำท่วมมันมีความแบบคนวิตกกังวลนะว่ามันจะเจ๊งอ่ะมันก็รีบขาย และจะมีเศรษฐีอ่ะเกิดขึ้นตอนนั้นแหละเข้าไปซื้อซื้อซื้อเก็บไว้ ผ่านไปเป็นไง ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเข้าปีห้าแปดปุ๊บขาย ขายเก็บไว้เลยสายขนส่วนต่าง ส่วนต่างที่ซื้อตอนปีห้าสี่กับส่วนต่างตอนห้าแปดไปขายตอนนั้นเลยขายตอนปีห้าแปดเอาเก็บส่วนต่างไว้ เห็นไหม แล้วเป็นไง รอมันตกอีก ปีหกสองหกสาม หุ้นตกลงอีก เอาเงินที่เก็บเนี่ยไปซื้ออีกซื้อตอนปีหกสามอีกตอนโควิดเข้ามาเห็นไหมหุ้นมันตกลงมาสินค้าถูกเข้าไปซื้ออีกไม่รู้อาจจะเป็นตัวอื่นตัวใหม่ก็ได้ไปหาตัวที่ถูกอ่ะไปซื้อเก็บไว้อีกเออซื้อตอนนี้ เห็นไหมเศรษฐีตอนนี้เขาจะเขาจะยังไม่ขายนะเก็บไว้ก่อน เขาจะเริ่มขายตอนที่มันมันเชิดหัวเนี่ยตอนนี้ยังไม่ขายเก็บไว้ก่อน เจอวิกฤตการเงินเขาจะเก็บคนที่ซื้อหุ้นตอนปีหกสองหกสาม จะเป็นเศรษฐี เชื่อไหมจะเป็นเศรษฐีไปในไม่กี่ปีเนี่ย ที่แรกก็อาจจะเป็นเศรษฐีตอนปีปีหกแปดหกเก้า คนที่ซื้อหุ้นตอนปีหกสองหกสามเขาจะเป็นเศรษฐีตอนปีหกแปดหกเก้า จริงไม่จริง เขาจะไปขายตอนมันขึ้นเลยนะ แล้วเขาจะเก็บทีแล้วไปซื้อตอนปีเจ็ดสองเจ็ดสามมันจะลงอีกรอบนี่คือการลงทุนแบบชาญฉลาด อ่าสวัสดีครับเออนะสำคัญเนาะมันเป็นเรื่องของ เศรษฐี เขาลงทุนกันอย่างนี้เลยเขาถึงได้ร่ำรวย นะร่ำรวยเห็นไหม มีมีหลายท่านนะที่เอ่อ เอ่ออยู่ในของเราเนี่ยออนไลน์เรานี่แหละ มีอาจารย์หลายท่านเลย ไม่ได้ร่ำรวย จากการมา ทำออนไลน์นะ แต่เบื้องหลัง คือการลงทุนในตลาดทุนหุ้นทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าขายปลาจากเห็นไหมที่มีรถ ซุปเปอร์คาร์เป็นตั้งหกเป็นสิบคันน่ะเห็นไหมที่ออกข่าวอ่ะ เออไม่อยากเอ่ยนามนะเออที่มีรถซุปเปอร์คาร์เป็นสิบเป็นยี่สิบคันน่ะ ขายปลาทำไมรวยขนาดนั้นน่ะ ขายปลาทำไมมีซุปเปอร์คาร์เป็น เป็นสิบสิบคันน่ะ มีเรือยอชต์ราคาตั้งสองร้อยห้าสิบล้าน ขายปลา ทำไมรวยขนาดนั้น เออแต่เอาไปเอามาเป็นไง เขาก็จะแบ่งเงินเนี่ย ธุรกิจที่ขายปลาเก็บเงินสดไว้ เอาไปลงทุนในหุ้น อ่าไปลงทุนในหุ้นแล้วเขาสร้างความร่ำรวยให้เขาได้อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพวกท่าน